สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่ผมเพิ่งได้รับมาล่าสุดเลยนะครับในส่วนของเหรียญ BCH หรือว่า Bitcoin Cash นั่นเองนะครับยอดที่ผมได้รับมานะครับอยู่ที่ 254,701 ซาโตชินะครับผมตามนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการทำเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยเนาะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมก็มีชื่อว่า Free Bitcoin Cash นะครับแอปนี้เล่นฟรีนะครับไม่ได้ลงทุนไม่มีการเรียกเก็บเงินภายหลังนะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตการจ่ายเงินของแอปเนาะเพราะว่าอยากจะให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดสำหรับการจ่ายเงินนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยครับเล่นมานานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ทราบว่าจ่ายหรือว่าไม่จ่ายหรือคนที่เพิ่งเล่นครั้งแรกหรือว่าเพิ่งผ่านมาดูคลิปวิดีโอนี้ครั้งแรกนะครับจะได้ทราบว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกตินะครับผมแอปนี้นะครับจะเป็นการจ่ายเงินแบบออโต้หรือว่าอัตโนมัติทุกวันอังคารนะครับ1สัปดาห์เราจะรับเงินได้เพียงแค่1ครั้งหรือว่าถอนเงินได้แค่1ครั้งนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปการสอนสมัครไปแล้วเนาะลองเข้าไปรับชมกันได้ในคลิปที่1เลยนะครับสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของผมก็ไปที่ Google Play นะครับเขียนชื่อแอปตามที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ Free Bitcoin Cash นะครับใน Google Play เท่านั้นนะครับผมสำหรับ Android เนาะในส่วนของ iOS เนี่ยไม่มีให้ดาวน์โหลดนะครับหรือว่าใช้งานนั่นเองนะครับผมวิธีการเล่นของแอปนี้นะครับจะเป็นการเคลมเหรียญทุก1ชั่วโมงนะครับเราสามารถกดเคลมได้ตรงเมนูนี้นะครับทุก1ชั่วโมงเลยนะครับเข้าไปนะครับเราก็เคลมเราก็จะได้รับเก็บยอดคะแนนซาโตชิขึ้นมาด้านบนนะครับผมถามว่าขั้นต่ำเท่าไหร่ในการถอนเงินขั้นต่ำก็คือ 0.0010000 นะครับก็คือหลัก 10,000 ซาโตชิเนาะผมมี 47,949 นะครับอันนี้คือมันครบยอดขั้นต่ำแล้วนะครับแต่มันเป็นวันอังคารละนะครับผมก็คือยอดที่เรามีอยู่เนี่ยมันถอนให้เราแล้วนะครับผมเราก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับในอาทิตย์ต่อไปหรือว่าสัปดาห์ต่อไปเนี่ยมันก็จะถอนให้เราตามปกติทุกวันอังคารนะครับใครที่สมัครแล้วก็ใส่ลิงก์กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือเงินจะเข้าตามลิงก์กระเป๋าที่เราใส่ไว้นะครับใช้ Binance ได้ไหมสำหรับแอปนี้นะครับใช้ได้ทุกกระเป๋านะ Binance SatangPro Bitkub Coinbase MetaMask หรือว่า FacuetPay ใช้ได้ทุกกระเป๋าเลยนะครับคุณจะมีกระเป๋าไหนก็สามารถใช้รับเงินจากแอปนี้ได้นะครับผมไม่ได้ จำกัดกระเป๋าในการรับเงินเนาะตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำ survey หรือว่าตอบแบบสอบถามดาวน์โหลดเกมมาเล่น แล้วก็จะได้รับเป็นซาโตชินะครับ3นะครับผมตรงนี้นะก็คือจะเป็นการดูวิดีโอนะครับเพื่อที่จะรับยอดซาโตชิเพิ่มนะครับ4นะครับตรงนี้จะเป็นการดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดาวน์โหลดเกมนะผมแนะนำให้มาโหลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะได้รับคะแนน 100% เนาะจากการดาวน์โหลดเกมต่างๆนะครับผม5นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการทำแบบสอบถามนะครับอะไรต่างๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้มันขึ้นในส่วนของการเชิญชวนนะครับหรือว่าแนะนำเพื่อนเนาะกดเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้ก็มีลิงก์นะครับเราสามารถเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้ตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับผมต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของ ประวัติการถอนเงินนะครับให้เรากดมาที่รูปฟันเฟืองนะครับกดเข้าไปนะแล้วก็เลือกไปที่ Payment History นะครับตรงนี้เลยกดเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการรับเงินนะครับทุกสัปดาห์ของเรานะครับผมได้รับในวันที่2เดือน11นะครับครั้งล่าสุดเลยก็คือวันนี้ที่อัดคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็ยังจ่ายเงินปกติสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะแก้ไขลิงก์กระเป๋าหรือว่าเปลี่ยนแปลงลิงก์กระเป๋าใหม่นะครับก็สามารถแก้ไขได้นะสำหรับของใครที่ไม่ได้ขึ้นแบบนี้ ไม่ได้ขึ้นแบบผมมันมีกุญแจล็อกนะครับถามว่าจะแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะครับมันจะมีคำว่า change account อยู่ที่ตรงนี้นะ ให้เรากดเข้าไปแล้วเราก็ใส่อีเมล นะครับแล้วก็กด submit แล้วก็ใส่ลิงก์กระเป๋าใหม่แค่นั้นเองนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนกับของผมนะของผมสามารถแก้ไขได้โดยการกดตรงรูปดินสอตรงนี้เลยแล้วก็ใส่ลิงก์กระเป๋าใหม่ได้นะครับ บางคนมันอาจจะไม่ขึ้นเหมือนผมนะก็ประมาณนี้สำหรับการใช้งานของแอปนี้นะครับใช้งานไม่ยากนะครับไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับใครที่ยังทำอยู่ หรือว่ายังไม่เคยเล่นก็ลองทำดูได้เนาะแอปนี้มันได้เงินฟรีนะครับต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของกระเป๋าที่ผมได้รับเงินมานะสำหรับกระเป๋าที่ผมใช้นะครับผมใช้เป็น Bitkub นะครับผมตรงนี้ก็จะมีเหรียญ Bitcoin Cash หรือว่า BCH ที่ผมได้รับมาล่าสุดก็คือวันนี้นะประมาณ50 บาทนะครับที่ผมได้รับมานะครับเราสามารถเก็บหรือขายเหรียญได้นะครับผมถ้าเป็นกระเป๋าที่มันสามารถซื้อขายเหรียญได้เนี่ยมันก็จะขายได้นะถ้าเป็นกระเป๋าอื่นที่ไม่สามารถขายได้มันก็จะขายไม่ได้นะครับผม ก็ขายได้เลยนะตอนนี้แต่ผมยังไม่ขายไงผมอยากเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไว้เป็นค่าธรรมเนียมสำหรับการโอนเงินจาก กระเป๋าเข้าธนาคารนะครับเพราะว่ามันมีการหักค่าธรรมเนียมด้วยเนาะยังไงเนี่ยก็ลองไปใช้งานดูนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการลงทุนนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ